โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปของพี่นะครับพี่ก็ขอฝากร้านของ Option วัยรุ่น FiveM ด้วยนะครับผมเป็นร้านเขียวเอ้ยเขียวเฮียนะครับขายเกี่ยวกับของหลุดของอะไรนะผมแล้วก็ของแบบที่เขาทำเองนะครับมีเว็บด้วยเดี๋ยวพี่จะพาดูร้านก่อนนะผม ร้านเข้ามาก็กดรับยศตรงนี้นะผมกดรับยศเดี๋ยวจะพาแบบดูแบบรัวๆรัวๆเร็วๆเลยนะผมห้องแจกพงแจก point นะผมนับก็เอาโค้ดไปแจกได้นะครับอันนี้ก็เป็น แชร์อะไรนะห้าดิสมีของต่อยนะผมอันนี้ก็กิจกรรมนะครับ boost ร้านนะผมครบสองเม็ดได้รับยศประมาณนี้นะผม เนี่ยนะครับคน boost คนอะไรนะครับแจกของต่อยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีของหมดเลยนะครับผมว่าแบบแจกอะไรบ้างนะผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ ประกาศอะ วี พี นะผมก็จะมีเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สองเก้าเก้า ห้าร้อยแล้วก็เด็ก option นะผมแล้วก็ วี พี option นะผมอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของทางร้านนะผมเนี่ยอุ้ยอันนี้ ดีมากนะครับดูดิคนซื้อแบบเยอะมากนะครับห้าสิบเจ็ดคนเลย อันนี้ก็แบบอาวุธเลิกใช้เลิกขายนะครับเดี๋ยวเบฟเดี๋ยวพาไปดูนะครับซื้อยศอัตโนมัติก็มีนะผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับสอน สอนใช้สอนอะไรนะครับแจกของพวกนี้ด้วยนะผมเป็นของลงของหลุดนะผมอันนี้ก็เป็นของฟรีนะผมก็มาเลือกใช้ได้เลยนะครับปีที่นะครับเดี๋ยวจะพาดูเว็บนะครับนี่นะครับเว็บเข้ามาก็สมัครอะไรเรียบร้อยนะผม อันนี้มันก็จะเลือกดูสินค้านะผม ว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างเอ่อเดี๋ยวไม่ดูนะดูน่ารักนะครับ เขาน่าจะยังไม่ทำนี่นะผมราคาถูกมากแล้วเราผมจะพาดูแบบรัวๆเรื่อยๆเลยนะผม นี่นะครับ ราคาแค่หลักสิบนะผม นี่นะครับเอ้ยทำไมสินค้ามีแค่นั้น นี่นะครับอ๋อต้องเลือกดูสินค้าทั้งหมดเลยนะครับอ๋อเขาน่าจะเพิ่งลงแค่นี้นะผมนะนี่นะครับ ก็ฝากด้วยนะผมสำหรับ Option มาดูเฟรมนะครับเด็กๆดูคลิปเลย โอเคครับผมก็อยู่กับพี่ซิกโอ้
One hour later.
โอเคนะครับผมเมื่อกี้พี่กำลังเปิดคลิปเลยนะผมก็โดนมันอนิโมอนิเมะนะครับผมไอ้เหี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่แต่งตัวเป็นใครนะครับก็แบบเป็นไอ้ดนนะครับผมแบบทำไมถึงเรียกไอ้ไอ้ดนนะผมก็พี่อายุเท่ากันนะสิบแปดเท่ากันนะผมสิบแปดแล้วนะไอ้เหี้ยนะผมวันเนี้ยพี่ก็จะมาเล่นใน โฟร์ King Community นะผมเขาไม่ได้จ้างพี่มาโปรโมทอะไรนะแต่กูจะมาล่าเนี่ยโรงเรียนประชาชื่นนะครับเมื่อกี้มันอนิโมอนิเมะกูใช่ปะได้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูนะครับ สัตว์เดี๋ยวเจอซิกเดบาดอยเหี้ยเอ้ยมันมาแล้ว เขาต้องชุบเพื่อนนั่นน่ะ หรอหรอหรอเพื่อนหรอหรอไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน มาเหี้ยมึงก็มาเจอวะ โรงเรียนกูเยอะกว่าได้ถ้ากูแพ้ก็คือแบบโง่อะถ้าโรงเรียนกูแพ้ก็คือโง่มาก โง่มาก โง่มาก เชี่ยอย่าอย่านะอย่านะคุยเอาโง่ดิ โง่ดิ มาดิมาดิ มาดิเฮียโดนกูดิ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
เอามาดิ มาดิมาดิ เอาก็มาดิเฮียกูให้สองอ่ะกูกลัวที่ไหนอ่ะ กูให้สองอ่ะกูกลัวที่ไหนอ่ะมาดิเฮีย ไม่เคยกลัวมาดิ หรอปล่อยไปเอ้ยคุยโง่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน เนี่ยต้องเป็นเป็นเป็นแพทย์สนามเลยนะครับถ้าเวลาแบบเล่นแบบพวกน่ะ ถ้าแบบคาแต่ไปอีโมอีโมควยมึงก็แพ้เขาอ่ะ มาเดี๋ยวกี่ตัววะ เห็นตัวฟรีแล้วหนึ่งตัว ยืนฟ้าหมอไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูจำได้
โจโบคิวโจโบคิวโจโบคิว
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นอยู่นะตัวลำตัวลำ ตัวลำ ตัวลำเหรอไอ้สัตว์ ไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยติดอะไรวะ โหอีโมไม่ทันนี่เหี้ย ต้องใช้สูตรแล้ว นี่ขอโทษนะเพื่อนนี่มันต้องใช้สูตรวะ
ตรงนี้
ไม่งั้นกูตายอ่ะ มา มาดิ มาดิเหี้ยหมวกควยมึงไม่ได้เก่งเลยหรอกควยถ้าเจอกูอะ เออแต่ใครบอกของกูโกงของไม่ได้โกงนะผมอาวุธฟรีนะมีดคนจนมีสิทธิ์นะครับ ไอ้คำพูดเนี่ยก็คำพูดของไอ้ดนด้วยว่ะไอ้อะ แต่ผมชอบนะผมเล่นฮาดีนะมาโดนกู ไม่ปากหลามไม่เหี้ย โหเล่นกับมีดมันนานจังวะกูไม่เล่นแล้วไปเล่นไม้เดี๋ยว นี่ควยพวกที่มันโง่วะมันกันลำไม่เป็นนี่เหี้ย นี่ วิเหี้ยกูโหดจังวะ มันต้องบอกกูใช้ของชัวร์เฮ้ย
ไปอีกห้า
อุ้ยอนิโมสอง
เอ้าไอ้ยี่นี่มาไงเนี่ย
วิเหี้ยฮัลโหลเพื่อนอย่าตีกูดิ เฮ้ยเหี้ยกูเก็บไปสิบตัวเนี่ย
ไอ้ควาย
คุย มาฆ่ากูแล้วเนี่ยกูไม่แรงนะกูไม่แรงแค้นนะ ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยมึงฆ่ากูไอ้สัตว์เมื่อกี้น่ะ มา ฆ่ากูเหรอ กูจะไม่ตายพี่จะไม่ตายอย่าอย่าอย่า อีโมมันสวยเพื่อน อุ้ยเข้าวงรวมไม่ได้นะเดี๋ยวโดนฆ่า มันรีเพื่อนไปน่ะ อีโมมัน
ไม่ล่วง
ไอ้ทีละตัวทีละตัวทีละตัว ทีละตัวทีละตัวชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนขึ้นมาน่ะ โอ้ยที่เนี่ยควยแทงไม่เซด้วย มาปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยกูเล่นเองปล่อยปล่อยเพื่อนปล่อยปล่อย
ดี
ฮัลโหลมึงขึ้นมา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 กับน้องมันด้วยอ่ะ โอ้โหมันข้างแล้วยังไม่ได้ขึ้นไปกับมันอ่ะ เออเดี๋ยวกูขึ้นไปก็ได้เดี๋ยวกูขึ้นไปก็ได้ไปไปไป ไอ้เหี้ย ไปน้องไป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 บุกเลยไปบุกเลย
พี่พี่หา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ผมพี่พูดเล่น
แรงวะพี่
โอ้โห
ทำไมรถมันแรงจังวะ
กูเดินเอายังยังดีกว่ามึงอ่ะ
ลง
ไม่เอาอยากเล่นไปเลยเฮียไปบุกมึงจะไปไหนเนี่ยมึงรู้ป่ะน่ะ
ไปชนพี่
ไปชนเหรอ ได้น้อง
ผมนี่เซียนพี่
เราจะไปชนมันใช่ไหมช้างชนกันอ่ะ เฮ้ยมึงขับรถเป็นปะเนี่ย
ไม่พี่อันนี้โชว์ไง
เออโอเคน้องเก็บเกมโชว์ใช่ไหม
เล่นโชว์พี่พี่เล่นแต่เซิร์ฟเนี้ยหรอ
เออพี่ไหม ไม่อ่ะพี่แบบมาล่าหาประสบการณ์น้องมาล่าค่าหัว
พี่ไม่ไปเล่นในสคูลมันกว่าเยอะเลย
มันเออมันปิดอะเอ็กซ์คูลปิดอะตอนเนี้ย
รู้ได้ไงพี่อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
พี่อยู่บูรณพลน้อง
โรงเรียนเก่าผม
เป็นวายร้ายวายร้ายบูรณพลอ่ะใครๆก็รู้จักพี่เพราะแบบเวลาพี่เล่นอ่ะพี่ฆ่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว
รถเซิร์ฟแรงเลยเหรอพี่
เออรถมันแรงไอ้เหี้ยรถแบบ
เอ็กซ์คูแม่งวิ่งตั้งสองร้อยอะไอ้รถไฟฟ้า
มึงไม่จูนไงมึงไม่จูนไงใช่ไหมน้อง
กูเพิ่งมาเล่นพี่
เออมึงจะด่ากูไหมน่ะ
ไม่ด่าพี่
ถ้ามึงจะด่าแบบกูเพิ่งมาเล่นมึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้นะ
เฮ้ยพี่ว่าไง
เออน้องดีมาก ทำไมมึงต้องขับรถตามแมปไปน้องถ้ามึงตรงไปมันเร็วกว่านะเว้ย
เร็วกว่าจ้ะ
เลี้ยวขวา
เร็วกว่าตรงไป
เลี้ยวขวาไอ้เหี้ยกูบอกมึงเลี้ยวมึงไม่เลี้ยวอ่ะ
นี่นี่เร็วแล้วนะ
เออมาเลี้ยวซอยหน้าไป กูว่าก่อนก่อนจะไปถึงเนี่ยเพื่อนเราตายหมดแล้วเนี่ยน้อง
เอาไป ถ้าถ้ามันตายมันก็โง่อ่ะพี่
เออก็เหลือแค่เราใช่ปะ
มันไม่รอเราอ่ะ
แต่ถ้าเราตายเราก็โง่มันนะ
เนี่ย เอ้ยโรงเรียน โรงเรียนชื่อนี่มันตั้งเหมือน เลยเนาะ
ใช่น้อง
ก็กระจอกเหมือนอุยะนั่นแหละ
จริงไอ้เหี้ยกระจอก
ผมอยู่ซูซูนะพี่
อะไรนะ
ผมอยู่ซูซูรัน
โอ้สุสุรัน กูกับตายเลย โอ้ยน้องตัวใครตัวมันนะน้องตัวใครตัวมันมึงเบิกรถดิน้องพากูไปด้วยกูไปด้วย
หนีด้วย
กูไปด้วย น้องกูไปด้วย ไอ้น้องมึงจะหนีทำไมวะมึงจะหนีทำไมอินไม่เคยหนีใครน้องอินไม่เคยหนีใคร
ไม่เคยหนีแต่
เออไม่เคยหนีแต่กูต้องหนีอ่ะมึงเยอะ
ไอ้เหี้ยเบียวไอ้สัตว์
ไปไปไป เฮ้ยมาฮัลโหลมึงพากูมาโดนเที่ยน่ะไปโรงเรียนอื่นดิน้อง
เพื่อนเราอ่ะพี่
เพื่อนเราก็ไม่รู้อ่ะเอาเลยไหมเอาเลยไหมพี่ว่าพี่ไหวนะเว้ยเอาเลยไหม
ฮะ เอาเอาเลยปะล่ะ
เออเอาดิเฮียมึงรอเฮียเลยอ่ะน้อง เอ็งต้องเล่นไม้นะเดี๋ยวพี่เล่นมีดเดี๋ยวพี่คอยอนิโมอนิเมะมันใช่ปะ
ดัก ไอ้ควายกูให้หมดไอ้สัตว์อย่าลงพี่ไม่เอาพี่ลง
ลงเลย หวยพวกกูมาแล้วเอาไอ้เฮียมึงบอกเอาอ่ะ โอ้ยเฮียนี่โกหกกูเฮีย
มาพี่มา
มา ไม่ขึ้นน้องสู้ไม่ถอย
Chill pill.
กูขากูขอฆ่าหนึ่งศพก่อน พี่ขอฆ่าก่อนน้องพี่ขอฆ่า
พี่โกง
โอ้ยเฮียรถรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มไอ้เฮีย มาดิเฮียกูอ่ะ กูสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยน้อง มึงลงมาช่วยกูดิน้องโอ้ตายเลย